สวัสดีครับพีระจักรพลายชนะเปเป้ครับ
สวัสดีครับ
รัชนีกรคำโคตรศูนย์กิ่งค่ะ
ณัฐวัฒน์หล่อสิงห์เนทครับ
วิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเข้าร่วมกิจกรรมการประกวดการแสดงทางวิทยาศาสตร์ Science Show งานสัปดาห์วิชาการครั้งที่ 17 และงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติครั้งที่ 5 คณะสหวิทยาการมหาวิทยาลัยขอนแก่น
พี่เปเป้ครับ ก่อนที่เราจะทำการทดลอง เราเปิดไฟบนเวทีกันก่อนดีไหมครับ
ดีค่ะ
ดีครับ
รู้สึกว่าบนเวทีของพวกเราจะมืดๆ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะมองไม่เห็นความหล่อของผมนะครับ
อ้าวน้องเนทครับแล้วทำไมน้องเนทถึงไม่เปิดไฟล่ะครับ
เนทมีหลอดไฟแต่หาสายไฟไม่เจอเลยครับทำยังไงดี
น้องเนทคะ นี่มันยุค 2022 แล้วนะคะ เราสามารถทำให้หลอดไฟติดได้ โดยไม่ต้องใช้สายไฟกันได้แล้วนะคะ
แบบนี้ก็ได้เหรอครับพี่เปเป้
ได้สิครับ นอกจากพวกเราจะทำให้หลอดไฟติดได้แล้ว พวกเรายังทำให้หลอดไฟลอยขึ้นมาได้ด้วยนะครับ เอาให้สว่างเต็มที่จัดไปเลยนะครับสี่หลอด
สี่หลอด
แต่เอะพวกเรามีกันแค่ 3 คนเองนะคะ ถ้างั้นขอเชิญท่านผู้ชมหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งท่าน
ท่านขึ้นมาร่วมสนุกกับพวกเราได้เลยนะคะ
ท่าน
เชิญเลยนะครับหนึ่งท่านนะครับ
เชิญเลยนะครับหนึ่งท่านนะครับหนึ่งท่านนะครับนักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ต้องไม่เขินอายนะครับ เชิญด้านนี้เลยครับสุดหล่อค่อยๆเดินอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ คุณปั๊บนะครับ เราจะให้คุณปั๊บนำหลอดไฟมาวางไว้ใกล้ๆฐานการทดลองของพวกเราแบบนี้เลยนะครับ จับสองมือและนำมาวางไว้ตรงกลางเลยนะครับ คุณปั๊บครับสู้ๆนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้อยู่ครับ ค่อยๆวางนะครับทุกๆท่านจับตาดูให้ดีๆนะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ค่อยๆวางนะครับ คุณปั๊บค่อยๆวางนะครับค่อยๆวางครับ หลอดไฟหลอดที่หนึ่งติดแล้วนะครับ
โอ้โห
เรามาต่อกันที่หลอดที่ 2 กันเลยนะครับ เป็นตาของเพื่อนกิ่งแล้วนะครับ เพื่อนเก่งครับสู้ๆนะครับทุกๆคนคอยส่งกำลังใจให้อยู่เลยครับค่อยๆวางนะครับค่อยๆวางครับจับให้มั่นจับให้ดีนะครับกิ่งค่อยๆวางครับทุกๆคนจับตาดูให้ดีๆนะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นสังเกตให้ดีๆครับ หลอดที่ 2 ก็ติดเหมือนกันครับจับตาดูให้ดีๆนะครับเดี๋ยวผมช่วยกิ่งเองครับ หลอดที่ 2 ติดแล้วครับว้าว
ว้าว
เรามาต่อกันที่หลอดที่ 3 กันเลยนะครับ เป็นตาของน้องเนทสุดหล่อเลยนะครับน้องเนทครับเริ่มทำได้เลยครับ ทุกๆท่านคอยส่งกำลังใจให้กับน้องเนทด้วยนะครับน้องเนทครับสู้ๆนะครับ หลอดที่ 3 ก็ติดเหมือนกันครับโอ้โห
โอ้โห
และสุดท้ายนะครับหลอดที่ 4 น้องปั๊บเอาใจช่วยพี่เนทด้วยนะครับสู้ๆนะครับน้องเนทเริ่มทำได้เลยครับจับตาดูให้ดีๆนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าจะทำได้ไหมหลอดสุดท้ายก็ติดเหมือนกันครับ
ว้าวว้าว
ว้าว
หลอดไฟของพวกเราติดทั้งหมดและก็ลอยได้ด้วย คุณป๊อปทราบไหมครับว่าทำไมหลอดไฟของพวกเราถึงติดได้และก็ลอยได้ด้วยครับอืมไม่ทราบไม่เป็นไรนะครับเชิญพักผ่อนตามอัธยาศัยได้เลยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่เปเป้ครับทำไมหลอดไฟของพวกเราถึงติดแถมยังลอยได้อีกด้วยล่ะครับมหัศจรรย์มากๆเลยนะครับ
ที่หลอดไฟติดได้นะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าเราใช้ wireless power นั่นเองแหละครับ wireless power คือการส่งกระแสไฟฟ้าไร้สาย โดยในการทดลองประกอบไปด้วย ตัวส่งสัญญาณซึ่งสามารถเปลี่ยนไฟฟ้าให้กลายเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือสนามแม่เหล็ก ที่สามารถเคลื่อนที่ผ่านอากาศได้ และในหลอดไฟของพวกเรานะครับประกอบไปด้วย ตัวรับสัญญาณซึ่งสามารถเปลี่ยนสนามแม่เหล็กให้กลายเป็นกระแสไฟฟ้าทำให้ไฟของพวกเราครบวงจร หลอดไฟของพวกเราจึงติดและสว่างขึ้นมาได้นั่นเองเลยครับ
แล้วการเปลี่ยนกระแสไฟฟ้าให้เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าล่ะครับ มีวิธีการยังไงบ้างครับ
เดี๋ยวหญิงอธิบายให้ฟังเองนะคะ กระแสไฟฟ้าที่เราใช้ก็เป็นกระแสไฟฟ้าสลับที่ใช้ตามบ้านเรือนเรา ทำให้สนามแม่เหล็กเปลี่ยนขั้วอยู่ตลอด จึงทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็กบนขดลวด และกระแสไฟฟ้าที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็กตัดขดลวด และเมื่อกระแสไฟฟ้าผ่านเข้าไปในขดลวด ตัวส่งสัญญาณก็จะเหนี่ยวนำทำให้เกิดเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า โดยจะมีทิศทางพุ่งออกมาจากขดลวด คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าสามารถเคลื่อนที่ได้โดยไม่ใส่ตัวกลาง และเมื่อเรานำขดลวด ตัวรับสัญญาณมารับสัญญาณในทิศทางที่สนามแม่เหล็กพุ่งออกมา ตามกฎของมือขวาก็จะเหนี่ยวนำทำให้เกิดเป็นสนามไฟฟ้า จึงทำให้หลอดไฟของพวกเราสว่างนั่นเองค่ะ
สรุปง่ายๆก็คือกระแสไฟฟ้าสามารถเหนี่ยวนำทำให้เกิดสนามแม่เหล็ก และในทางตรงกันข้ามสนามแม่เหล็กก็สามารถเหนี่ยวนำทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าได้ ซึ่งเป็นไปตามหลักการเหนี่ยวนำของแม่เหล็กไฟฟ้ายังไงเลยครับ
แล้วทำไมเมื่อเรานำหลอดไฟห่างออกไป หลอดไฟของพวกเราจึงสว่างน้อยลงล่ะครับ
ใช่แล้วค่ะ เมื่อเรานำหลอดไฟเข้าใกล้กัน ไฟก็จะสว่างมากขึ้น เพราะมีความเข้มของสนามแม่เหล็กหรือฟลักซ์แม่เหล็กมากขึ้น และจะสว่างน้อยลงเมื่อนำออกห่างจากกัน จนในที่สุดไฟก็จะดับ เพราะมีความเข้มของสนามแม่เหล็กหรือฟลักซ์แม่เหล็กน้อยลง และตัวรับสัญญาณไม่อยู่ในสนามแม่เหล็กของตัวส่งสัญญาณนั่นเองค่ะ และจากการทดลองเราได้นำมัลติมิเตอร์ มาติดตั้งเพื่อวัดกระแสไฟฟ้า AC เพื่อจะได้เห็นตัวเลขที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
แล้วถ้าเรานำหลอดไฟจากการทดลองของเราไปวางไว้ตรงแผงไฟนี้ หลอดไฟของพวกเราจะสว่างไหมครับ
ถ้าอย่างนั้นนะครับจับตาดูให้ดีๆนะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นสังเกตให้ดีๆนะครับ เห็นหรือยังครับ เห็นหรือยังครับ เห็นหรือยังครับ
โอ้โห หลอดไฟของเราสว่างจริงๆด้วย เอะว่าแต่มันสว่างได้ไงคะเป้เป้
ที่หลอดไฟสว่างได้นั้นนะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าภายในฐานหลอดไฟของพวกเรามีขดลวดตัวรับสัญญาณ เมื่อเรานำขดลวดมาวางไว้ใกล้ๆขดลวดตัวส่งสัญญาณ จึงทำให้หลอดไฟของพวกเราสว่างขึ้นมาได้นั่นเองเลยครับ
แล้วหลักการนี้อันตรายไหมครับ
ไม่อันตรายค่ะ เพราะเราใช้เพียงคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเท่านั้นเอง จากหลักการนี้เราสามารถนำมาใช้ภายในชีวิตประจำวันได้คือนำมาใช้แท่นชาร์จไร้สายหรือ wireless charger หม้อแปลงไฟฟ้าแม่เหล็กยกของขนาดใหญ่ หรือการเปลี่ยนหน้าจอโทรศัพท์จากแนวตั้งให้กลายเป็นแนวนอน ก็ใช้หลักการนี้เช่นเดียวกันนะคะ
แล้วทำไมหลอดไฟของพวกเรามันถึงลอยได้ล่ะครับ
ที่หลอดไฟลอยได้นะครับ มีหลักการทำงานคือ การลอยตัวใช้พลังงานแม่เหล็กนั่นก็คือ ฐานที่เราใช้กับหลอดไฟลอยได้ทำจากแม่เหล็ก และด้านล่างของหลอดไฟก็ทำจากแม่เหล็กขั้วเดียวกัน เพื่อทำให้ฐานกับหลอดไฟผลักออกจากกัน จึงทำให้หลอดไฟของพวกเราลอยขึ้นมาได้นั่นเองเลยครับ
แล้วหลักการนี้อันเดียวกันกับรถไฟพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าหรือเปล่าล่ะครับ
ใช่แล้วล่ะครับรถไฟพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าใช้หลักการของแม่เหล็กยกตัวลอยขึ้น และในปัจจุบันนะครับ ประเทศจีนได้เปิดตัวรถไฟความเร็วสูงพลังงานแม่เหล็กที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว 600 กิโลเมตรต่อชั่วโมงสุดยอดมากๆเลยนะครับ พวกเราได้ไขข้อข้องใจ คิดวิเคราะห์ถูกประเด็นด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์ ใครที่ว่าคุณภาพของเด็กต่ำกว่าเกณฑ์ควรเปลี่ยนแนวคิดใหม่ได้แล้วนะครับ พบกับพวกเราได้ใหม่กับทาง Science Show ในโอกาสต่อไป สวัสดีครับ บ๊ายบาย